จริงหรือไม่ที่นักท่องเที่ยวไทยนะคะ เวลาไปเที่ยวตามจังหวัดที่มีชื่อเสียงต่างๆเนี่ยไม่สามารถเช่ารถได้เวลาจะเช่ารถนะคะ นอกเสียจากต่างชาติเท่านั้นถึงจะเช่าได้ เสียดายแล้วค่ะใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเมาไปนะคะ แต่งหน้าไป <laughs> ความเสียดายเนาะ นิวได้เข้าไปดูได้ไปดูได้ไปฟัง เพื่อนๆนะคะนำมาแชร์ประสบการณ์ที่ TikTok เนาะว่า คนไทยเนี่ยเวลาไปเช่ารถ เวลาไปเที่ยวเนาะอย่างเช่นจังหวัดภูเก็ตเขาแชร์มาเนาะประสบการณ์ เวลาเขาจะเช่ารถเนี่ย บริษัทไม่ให้เช่านะคะ บริษัทเขาจะรับเฉพาะต่างชาติ ซึ่งเขาก็มานำเอามาโพสต์แล้วก็แบบว่ายังไงอะตั้งคำถามว่า มันยุติธรรมหรือทำไมให้แต่ต่างชาติเช่ารถ ทำไมไม่ให้คนไทยด้วยกันเช่ารถเนาะอันนั้นก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ ซึ่งคุณพี่ท่านนี้นะคะที่มีการ แบ่งปันประสบการณ์ว่าไปเที่ยวภูเก็ตเช่ารถแล้วไม่ได้เช่าแล้วทางบริษัทไม่ให้เช่ารถแต่เขาไม่ได้ระบุชื่อบริษัทนะคะว่าเป็นบริษัทอะไร ถ้าถามในความรู้สึกนิวประสบการณ์นะคะ จริงค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่จังหวัดภูเก็ตนะคะ พัทยาก็ไม่ให้คนไทยเช่ารถเช่นกันค่ะ อย่างนิวนะคะเมื่อปีที่แล้วนี่ไปเมืองไทย เพลินอาทิตย์สุดท้ายก่อนจะเดินทางกลับประเทศสวีเดนเนี่ยเราก็ไปพักกันที่พัทยาค่ะ โรงแรมแบบโปรดขาประจำเลยนะคะก็คือ Hard Rock ค่ะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมีหนึ่งในวันนั้นเนี่ยก็คือทาง พัทยานะคะเขามีกิจกรรมในการวิ่งมาราธอนถนนหน้าหาดจะปิดหมด ทีนี้เราก็คิดว่าเอ๊ะจะไปไหนดีเพราะว่ารถติดหมดคือเขาปิดถนนนะคะช่วงเช้าจนถึงบ่ายเนาะเราก็เลยมีความคิดเห็นกันว่าอ่ะเดี๋ยวเช่ารถไปกรุงเทพกันดีกว่าพาเด็กไปกรุงเทพแล้วกะว่าจะแวะปราจีนบุรีด้วยเนาะก็เลยทำการโทรโดยที่แบบว่าโทรไปทุกบริษัทเลยนะคะเราก็โทรตอนแรกเขาถามก่อนว่า เช่ารถเนี่ยเพราะเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะคนไทยหรือว่าต่างชาติเช่านิวบอกว่านิวจะเช่าเองเขาบอกว่าถ้าคนไทยเช่าเขาไม่ให้เช่านะเขาจะให้เฉพาะต่างชาติเช่าเราก็แปลกใจเนาะเราก็โทรไปแต่ด้วยความที่เราโทรไปหลายบริษัทคือรถเต็มหมด รถเต็มหมดแล้วก็รถไม่มีในแบบที่เราต้องการจะมีเฉพาะ4ที่นั่งซึ่งคุณทีเจเขาเวลาเช่ารถที่เมืองไทยเขาจะเช่ารถคันใหญ่เพื่อความ safety เนาะรถแวนใหญ่เลยทีนี้เนี่ยเราก็เลยจำเป็นจะต้องโทรไปสอบถามหลายๆบริษัท ซึ่ง2บริษัทขาประจำเราคือจบเลยค่ะเพราะว่ารถเต็มหมดรถไม่มีคิวว่างเลยเราก็เลือกโทรไปบริษัทต่างๆตามเว็บไซต์ตามคำแนะนำของโรงแรมที่เขาให้เบอร์มานะคะปรากฏว่าถามทุกครั้งเขาถามว่าคนไทยหรือว่าต่างชาติจะเช่านิวก็เลยถามนิวก็เลยเอะใจนิวก็ถามว่าทำไมแตกต่างกันยังไง ทำไมไม่ให้คนไทยเช่า และทำไมให้ต่างชาติเช่า ซึ่งคำตอบที่ได้มานะคะ ทุกบริษัทที่นิวโทรไปสอบถามเนี่ยในระหว่างการติดต่อเช่ารถเนี่ยเขาให้เหตุผลว่า คนไทยนะคะเขาประสบปัญหาหลาย ๆ บริษัทประสบปัญหาแบบนี้ค่ะ ก็คือคนไทยเช่ารถไปนะคะ เอารถไปจำอะไรแค่ชำแหละ ชำแหละ บางทีก็เอาไปชนบ้าง เอาไปชนแล้วก็ปล่อยแล้วก็ให้ประกัน แล้วก็บางคนก็เอารถไปแบบว่าติดต่อไม่ได้ ไม่เชิงขโมยรถแต่ติดต่อไม่ได้ ไปขายให้กับตลาดมืดแล้วก็ส่งออกลาวนู่นนี่นั่นเนาะซึ่งเขาบอกว่า เขานิวก็ถามว่าเอ้ามันก็มีประกันมันก็เรียกได้เนาะเขาบอกว่าใช่มันก็จริงอยู่บางคนเขาจับได้เขาจับแบบมันเดิมดำเนินคดี แต่ก็คือแบบว่าศาลนู่นนี่นั่นมันใช้เวลานานแล้วเงินเขาแบบทุนเขาอะ ทุนเขาแต่ถ้าเปรียบเทียบต่างชาติเนี่ยคือเขาเปอร์เซ็นต์ในการที่จะทำแบบเนี้ยมันน้อยมาก ถ้าเขาไม่ต่างชาติเขาไม่กล้าที่จะมีปัญหาเพราะเขาอาจจะติดแบล็คลิสต์แล้วเขาไม่สามารถกลับมาประเทศไทยได้เนาะเขาก็เปรียบเทียบเนาะซึ่งพอนิวฟังเนี่ยนิวก็เห็นใจนะเอาจริงเห็นใจเพราะว่าเขาบอกว่าต่อให้จับได้อะไม่มีไม่จ่ายจะเขายอม คู่กรณียอมติดคุกอะ บางทีก็ยื่นอุทธรณ์กันไป แล้วก็ประกันตัวไปแล้วก็ยื่นอุทธรณ์กันไป แต่รถเราไปแล้วนะคะลดต้นทุนของเราที่เป็นเงินที่เราควรจะได้ในการปล่อยเช่าเนี่ยคือหมดตรงนั้นไปแล้ว และเศรษฐกิจแบบนี้เนาะพอนิวฟังข้ออธิบายนะคะ ทุกบริษัทจะอธิบายให้นิวฟังแบบนี้สาเหตุนะคะว่าเพราะอะไร เขาบอกว่า เขาเลือกปฏิบัติไม่ได้หรอกเพราะบางคนนะคะ คนไทยอ่ะ นิวถามเขางี้อ้าวแล้วทำไมบางที เราเขาก็เอานู่นกันนี่การันตีเนาะเวลาที่ค้ำประกันอ่ะเอาทรัพย์สินค้ำประกันใช้วงเงินนู่นนี่นั่นน่ะเขาบอกว่า บางคนนะจบปริญญาบางคนแบบว่าหน้าที่การงานดูแบบ ภูมิฐานใส่ทองใส่ทองมาเช่ารถ เวลาประสบปัญหาก็แบบเนี้ยก็เป็นคดีความกันไปประกันตัวออกไป แล้วก็ไปยื่นศาลคือมันเสียเวลาเขาเขาบอกมันเสียเวลาทำมาหากินเขาและรถเราต้องไปจอดที่โรงพักแบบไปจอดบางทีไปจอดซ่อมเนี่ยมันไม่คุ้มเขาอ้าวเราฟังตรงนี้เราก็เข้าใจอ่ะเข้าใจความรู้สึกของ พอหลังจากนั้นนิวก็เข้าใจความรู้สึกเลยว่าเออเพราะอะไรถึงเขาถึงไม่ค่อยอยากจะให้คนไทยด้วยกันเช่ารถ เขาถึงจะเน้นให้ต่างชาติเช่ารถ เพราะว่าเนี่ยปัญหามันมาจากตรงนี้นะคะ นิว ไม่ใช่ว่านิวจะแบบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ถ้ามองหลักความเป็นจริงตามเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้เนาะเราก็น่าเห็นใจเขาน่าเห็นใจบริษัทที่ปล่อยรถเช่าเนาะตรงแง่นิวเข้าใจเราเองไปพลาดเราคนไทยด้วยกันไปพลาดแบบไม่ให้ความไว้บางไม่ให้ความแบบว่าซื่อสัตย์และไว้วางใจซึ่งกันและกันเนาะมันก็เลยเป็นผลให้หลาย ๆ บริษัทปฏิบัติแบบนี้ค่ะว่า ตามสถานท่องเที่ยวต่างๆนะคะนิวไม่แน่ใจว่าทุกที่หรือเปล่า จากที่ฟังก็คือภูเก็ตแล้วก็เนี่ยพัทยานิวก็เนี่ยตัวนิวเองก็ประสบเองนะคะประสบการณ์เองว่าเขาไม่ให้คนไทยเช่าเขาให้เฉพาะต่างชาติเช่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะไม่ใช่ทุกบริษัท ในจังหวัด ในเขตของพัทยาซะทีเดียวไป อันนี้นิวก็ไม่สามารถการันตีได้ แต่หลาย ๆ บริษัทที่นิวโทรไปเช็คนะคะ เกือบทุกบริษัทเขาจะไม่เน้นให้คนไทยเช่า เพราะว่าเนี่ยปัญหามันก็จะแบบนี้นะคะ แต่นิวไม่สามารถการันตีได้ว่าทุกบริษัทในเขตของพัทยาหรือเปล่านะคะ นิวไม่สามารถการันตีได้ นิวก็เลยอยากจะระวังในการให้ข้อมูลเนาะ ส่วนภูเก็ตนิวยังไม่เคยเจอว่ายังไม่เคยเช่านะคะภูเก็ตยังไม่เคยเจอ แต่จะมีอีกกรณีหนึ่งมีพี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าไปทานอาหารร้านร้านหนึ่งในเขตสถานที่ท่องเที่ยวนิวจำไม่ได้ว่าสถานที่ไหนแล้ว ไม่มีพนักงานมาแบบต้อนรับมาแบบว่า มาถามว่าจะทานนู่นเอาเมนูมาให้นู่นนี่นั่นไม่เหมือนกับ ว่าพนักงานเลือกปฏิบัติกับคนไทยแล้วก็ต่างชาติเนาะตรงนี้นิวไม่เคยเจอนะคะ ไม่ว่าจะภูเก็ตสมุยพัทยานิวไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นนิวไม่สามารถการันตีได้ว่าจริงหรือไม่จริง หรือว่าเฉพาะบางร้านเท่านั้นตามเขตตาม จุดตาม ยังไงอะเขตพื้นที่สถานที่ท่องเที่ยว แบบไหนอะไรยังไงอาจจะเป็นเฉพาะบางจุดเท่านั้นนิวอันนี้นิวไม่สามารถการันตีได้เพราะนิวไม่เคยเจอ แต่สิ่งที่นิวเจอนะคะ ทุกที่ ถ้าร้านอาหารนะคะ ทุกที่ จะไม่ระบุราคาเต็ม จะระบุราคาเฉพาะ ราคาก่อนหักภาษีไม่ใช่หลังหักภาษีนะคะ ตรงนี้คุณซีเจจะวีนบ่อยมาก เพราะว่าราคาอาหารเท่านี้พอเช็คบิลมาจริงๆเอ้า บวกภาษีเพิ่มเท่านี้ ซึ่งรายละเอียดเขาให้ดูในเมนูเนี่ยมันเล็กมาก เราไม่ได้สังเกตตรงนี้คุณซีเจบอกว่าทำไมคนไทยทำไมเมนูไทยไม่ใช่คนไทยนะคะทำไมเมนูของเมนูรายการอาหารไม่ระบุบวกค่าภาษีไปเลย แล้วก็ค่อยแจ้งทีหลังในใบเสร็จเนาะใบเสร็จที่เราจ่ายนะทำไมจะต้องระบุว่าราคาอาหารเท่านี้พอเวลาเราจะจ่ายจริงๆอ่ะมาบวก VAT มันก็คือมาบวกภาษีทีหลังเนี่ยเขารู้สึกวีนมากมันเหมือนเป็นการแบบว่า ยังไงอะ ไม่ซื่อตรงกับราคาอาหารเมนูนั้นๆนะคะ เพราะมันเป็นสไตล์ของอเมริกัน คุณทีเจบอกว่าทำไมจะต้องทำสไตล์ของอเมริกันทำไมไม่ทำสไตล์แบบของเรา ในแบบฉบับของเราเลย คุณซีเจเขาจะแบบมีข้อโต้แย้งอย่างเงี้ยทุกครั้งเวลาไปเมืองไทยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารายละเอียดในการบวกภาษีเพิ่มเนี่ยเล็กมากอยู่แบบตัวเล็กๆมาก ซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่แบบเขารู้สึกว่าเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรกันอะไรเงี้ย คือเขามีความคิดตรงนี้ แต่ถามว่าปัญหาเป็นปัญหาแบบว่า โลกแตกปัญหาแบบ แห่งชาติไหมไม่นะคะนิวก็อยากจะมาแชร์ในมุมของนิวนะคะว่าไม่ใช่เฉพาะจังหวัดภูเก็ตนะคะ พัทยาก็เป็นค่ะ เขาไม่ให้คนไทยเช่านะคะ แล้วก็สาเหตุอย่างที่นิวแจ้งไปว่าปัญหาเยอะคดีคงคดีความเนาะมันไม่คุ้มกับเขาอะ่ะเพราะว่ารถบางทีรถไปจอดไปซ่อมเนี่ยมันทำให้เขาแบบว่ารายได้เขาหายไปเนาะมันเลยเป็นผลให้มีกฎระเบียบแบบนี้ขึ้นมาเนาะแต่อาจจะไม่ทุกบริษัทไปนะคะนิวอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าจะแต่งหน้าไม่ได้แต่งแล้วเวลาคุยเนาะเพลินค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวจะเติมคิ้วคิ้วหายละบ๊ายบาย